สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง EarthParich นะครับ แล้ววันนี้เรามาจะรีวิวเครื่องนี้เลยครับ Apple Watch Series 7 นะครับ อย่างแรกเลยครับ เปิดกล่องขึ้นมานี่เป็นที่ดึง 2 ด้านนะครับ เปิดออกมาก็จะเห็นได้ว่าเป็นดีไซน์ครับ เป็นดีไซน์ของ Apple Watch นะครับ และด้านในหยิบออกมาครับ จะเป็น 2 ชิ้นนะครับ แยกแล้วไม่เหมือน Apple Watch Series 1 นะครับ ที่มาเป็นกล่องเดียวนี่สำหรับสายแล้วก็เครื่องครับ 2 กล่องนี้เลยครับ เปิดเครื่องออกมาครับ นี่ครับ Apple Watch Series 7 นะครับ ในกล่องก็จะเป็นดีไซน์ basic basic นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเนาะ นี่ครับ Apple Watch Series 7 นะครับ ด้านในครับ ก็เป็นซองที่เขียนว่า Design by Apple in California นะครับ เดี๋ยวนี้นี่มีทุกรุ่นเลยเนาะเจ้าดีไซน์นี้นี่ ด้านในก็มีพวกคู่มืออะไรอย่างนี้มาให้นะครับ แล้วก็ Quick Start Guide ครับ ต่อกันที่ด้านในครับ จะมีสายชาร์จนะ นี่ครับ สาย Apple Watch ที่ชาร์จรุ่นล่าสุดนะครับ เป็นแท่น Wireless Charge เนาะซึ่งสามารถชาร์จเร็วกว่าซีรีส์6ถึง 33%เลยนะครับ ถือว่าเร็วมากๆ ผมลองชาร์จแล้วนี่แค่ชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วครับ เทียบกับรุ่นก่อนๆนี่สั้นมากเลย และหัวด้านนี้เป็น USB Type C ครับ สายนี่โอ้โห มีให้เลือกมากมายมากเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็น braided นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับ มีหลายสี สีฟ้า สีแดง สีเหลือง เราสามารถ customize ได้ตามสบายเราเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาครับ ของผมนี่ซื้อเป็นcustomize นะครับ ไม่ใช่เป็นแพ็กเกจเขาก็จะแยกของมาให้ นี่ครับ ของผมเลือกเป็นสายสีฟ้านะครับ เป็นสาย one braided loop นะครับ เวลาการใส่นี่ต้องหันด้านที่เป็นสีเทาขึ้นนะครับ ไม่เหมือนด้านนี้ที่เป็นสีดำ3อันนะจะมีสีเทาขึ้นด้านนี้ครับ ตอนที่เปิดครั้งแรกนะครับ เครื่องจะแบบว่าสไตล์ Apple นะ เปิดออกมาแล้วเครื่องมันจะเปิดเองเลย ผมว่ารู้สึกเท่มากเลยครับ เวลาดึงเครื่องออกมานี่มันเปิดเอง เสียบเข้าไปจนกว่าจะมีเสียงคลิกนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งตัวแบบหลายๆสีเนาะก็สามารถเลือกเครื่องเป็นสีดำหรือว่าสี silver ได้นะครับ แล้วก็เลือกสายให้ matching กับชุดเราครับ พูดถึง Apple Watch Series 7 นะครับ สเปครวมๆนะครับ ก็เริ่มจากชิปเลยเนาะชิปเป็นชิป Apple S7 ครับ ซึ่งทำมาเพื่อ Apple Watch Series 7 โดยเฉพาะเลยเนาะแต่ว่าก็จะเป็นชิป Apple Watch Series 6 นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนเล็กน้อยมากๆเลยครับ ผมจะเรียกว่าแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ด้วยความที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ performance ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากมายนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ life ก็เท่าเดิมเลยนะครับ อยู่ที่ 18 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ แน่นอนครับไฮไลท์ของ Apple Watch Series 7 เลยนะครับ ก็คือจอของเขานะครับที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เทียบกับ Series 6 นี่เขาบอกไว้เลยนะครับว่าจอนี่ใหญ่กว่าถึง 20%เลยนะครับ และเมื่อเทียบกับ Series 3 นะครับ ใหญ่กว่าถึง 50%เลยนะครับ จอผมบอกเลยว่าใหญ่มากๆเลยครับ เต็มจอมากๆเลยครับ และจอนะครับก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่มีมาใน Series 6 เป็นรุ่นแรกนะครับ ก็คือ always on display นะครับ ซึ่งเวลาเรายกนาฬิกาลงเงี้ยครับ มันจะมืดลงเนาะแล้วจอก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เหมือน Apple Watch รุ่นก่อนๆนะครับที่มันจะดับไปเลย อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งใช้แบตเตอรี่น้อยมากๆเลยครับ พูดถึงพวก Health แล้วก็ Fitness อะไรอย่างนี้ของ Apple Watch นะครับ ใน Workout นะครับก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับ และที่เพิ่มมาใน Series 7 นะครับก็คือเราสามารถเลือก Workout ของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ Apple Watch นี่มีฟีเจอร์มากมายเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแนะนำมากๆครับ อย่างแรกเลยเนาะที่มีฟีเจอร์มาให้เลยก็คือระบบที่เรียกว่า ECG นะครับ เวลาใครไปโรงพยาบาลนะครับ เป็นผู้สูงวัยเนาะเราก็จะเห็นคนแปะอะไรไม่รู้มากมายนะครับ บนตัวนี่แล้วมันจะเป็นเซ็นเซอร์ขึ้นมาเป็นจอหยิกหยักหยิกหยักหยิกหยักขึ้นลงบน โรงพยาบาลนี่เครื่องนี้นี่มีมาให้ built in เลยนะครับ แค่ใส่นี่ไปแล้วเขาจะมีระบบวัด ECG ให้ใน Apple Watch เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆครับ และอีกอย่างนึงเลยนะครับที่มีในซีรีส์ 7 และซีรีส์ 6 เท่านั้นนะครับ ก็คือการวัดออกซิเจนในเลือดครับ ซึ่ง built in มาให้ใน Apple Watch Series 7 นี่เลยนะครับ ดีมากๆเลยครับสำหรับใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ Apple Watch Series 7 นะครับมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Fall Detection นะครับสำหรับเวลาที่ใครแบบว่าล้มลงไปนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะหรือว่าเป็นลมแล้วก็ล้มลงไปอะไรอย่างนี้นะครับ Apple Watch นี่ก็จะโทรหาเบอร์ emergency call นะครับเขาก็จะโทรเองเลยเนาะในกรณีที่ต่อกับโทรศัพท์หรือว่าไม่ได้ต่อเขาก็จะพยายามโทรให้นะครับ ใครก็จะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราแบบว่าอยู่ดีๆล้มลงไปไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้เราสามารถกด cancel ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเรียกทันทีเลยนะครับ ก็จะมีเวลาแบบว่า buffer time ประมาณ 5 นาที 10 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ แน่นอนครับเราพูดถึงนาฬิกานะครับ ก็ต้องพูดถึง water resistant นะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับ IP rating ที่เป็น IP6X นะครับ ไม่ได้มีแบบว่า rating กันน้ำ official นะครับ เป็น IP6 นะครับ ซึ่งเป็นการกันฝุ่นได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ X นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่มีนะครับ เหมือนโทรศัพท์บางอันที่เป็น IP68 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ก็สามารถกันน้ำได้ถึง 50 เมตรนะครับ ถึงประมาณ 3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบนี้ครับ ฟีเจอร์สุดท้ายเลยนะครับที่มีใน Apple Watch Series 7 ครับ ก็คือพวกฟีเจอร์ที่เรียกว่า Family Sharing ครับ Family Sharing นี่เป็นการแบบว่าเราซื้อ Apple Watch มาให้นะครับทั้งครอบครัวเลยแล้วก็เอาไปแบ่งให้ใช้นะครับ ก็ถ้าเป็นลูกหลานของท่านนะครับ ก็สามารถปรับ Privacy ได้นะครับ ว่าเราต้องการให้ลูกหลานโหลดแอปอะไรได้บ้าง หรือว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถ restrict ได้เลยว่าทำได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้ใน Apple Watch เครื่องนั้นๆครับ Apple Watch Series 7 นี่มาใน 2 ไซส์นะครับ 41มิลลิเมตรครับ แล้วก็เครื่องนี้เลยครับ 45มิลลิเมตรใหญ่แล้วก็เต็มจอมากๆเลยนะครับ ถือผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับโดยเฉพาะที่เขามีคีย์บอร์ดที่เป็น full size นะครับ พิมพ์ได้ง่ายๆเลยครับ ผมบอกเลยว่าตอนแรกที่ผมใช้นี่ก็คิดว่าอาจจะกดยากเนาะด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาจอไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็ถือว่ากดได้ดีครับ Apple Watch Series 7 อันนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ครับสีฟ้าครับทำมาได้สวยมากเข้ากับ iPhone 12 ได้ดีมากนะครับ สี Midnight ครับ สีปกติเลยสีดำแบบ Apple ทุกอย่างนี่ต้องมีสีดำแน่นอนครับ อีกสีหนึ่งเลยนะครับ คือสีใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาในiPhone 13 นะครับ ก็คือสี Starlight นั่นเองครับ ซึ่งเป็นสีออก silver เนาะแต่ว่าได้เปลี่ยนโทนนิดนึงเพื่อทำให้แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะแยกออกมาจาก iPhone รุ่นอื่นๆครับ อีกสีหนึ่งเลยที่เป็นสีขายนะครับ และมีใน Apple Watch Series 7 เท่านั้นเลยก็คือสีเขียวครับ เป็น Green Aluminum นะครับ ก็ดูแปลกนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าเข้ากับ iPhone 11 Pro ได้ดีมาก มาถึงเคส Stainless ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกรดวัสดุที่ดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ มีใน Apple 13 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ เจ้า Stainless ที่มีให้เลือกถึง 3 สีนะครับ ก็จะสีคล้ายๆกับ 13 Pro นะครับ ก็คือสี Silver ครับ สี Gold แล้วก็สีกราไฟต์นั่นเองครับ รุ่นสุดท้ายนะครับที่เป็นรุ่นปกติเนาะยังไม่ Edition อื่นนะครับ ก็คือApple Watch Edition นั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นวัสดุที่เรียกว่าไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเป็นเกรดที่ดีสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกทนทานมากๆเลยครับ เวลาจับลงไปรู้สึกพรีเมียมสุดๆไปเลยครับ มีถึง 2 สีนะครับ สีดำแล้วก็สีไทเทเนียมนั่นเองครับ เป็นสี natural ของเขาเลยครับ ต่อมาถึง Apple Watch Nike Plus ครับ ก็จะเป็น Apple Watch ธรรมดานะครับ มีสีให้เลือกแค่ 2-3 สีครับ แล้วก็สายเป็นสายแบบ Nike Plus เองเลยนะครับ ที่เป็นสายแบบกลมๆ ถ้าใครเคยเห็นนะ เป็นรูๆสาย Apple Watch ครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายเลยครับ flagship ของ Apple เลยครับ Apple Watch Hermes ครับ รุ่นนี้นี่ราคาแพงมากๆเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยครับ มาพร้อมกับเคสตัว body เป็นแบบ stainless steel นะครับ จะเป็น stainless steel เท่านั้น แล้วก็สายที่เป็นสายของหนัง Hermes เองเลยนะครับ ผลิตที่โรงงานของเขาที่ฝรั่งเศสเลยครับ รู้สึกพรีเมียมมากๆเลยนะครับ หนังนี่จับลงไปนี่เหมือนกระเป๋า Hermes หนังเกรดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีสายให้เลือกหลายลายมากๆเลยครับ ลองเข้าไปกดดูในเว็บ Apple ครับ จะมีสายแบบเป็น Single Tour นะครับ ซึ่งเป็นสายเส้นเดียว หรือเป็น Double Tour ที่เป็นสาย 2 เส้นที่เล็กลงมานะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 นะครับ 41 มิลลิเมตรเริ่มต้นอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ แล้วก็ Apple Watch Series 7 45 มิลลิเมตรอลูมิเนียมครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ก็อาจจะแพงไปนะครับสำหรับใครบางคน ผมบอกเลยว่าต้องแนะนำ Apple Watch SE ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ Apple Watch SE นี่แนะนำมากๆครับสำหรับใครที่ ยังแบบว่าเอื้อมมือไม่ถึงนะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 ครับ เข้ามาถึง Apple Watch นะครับ แน่นอนต้องพูดถึง Apple Watch Hermes ครับ Apple Watch Hermes ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ ซึ่งสูงมากๆนะครับสำหรับนาฬิกานี่เกือบซื้อ iPhone 13 Pro ได้แล้วนะครับสำหรับสาวก Hermes จริงๆนะครับ แล้วก็สาวกแบรนด์แพงๆนี่ Louis Vuitton Hermes Dior อะไรอย่างนี้เหมาะมากเลยครับ Apple Watch Hermes นี่ใส่นี่ดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ พูดถึง Apple Watch นะครับ ใครที่ต้องการจะอัปเกรดนะครับ นี่ผมมีซีรีส์3นะครับ นี่ซีรีส์1ครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เปิดขึ้นมาเห็นเลยก็คือไซส์นะครับของจอนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่คือ 42มิลลิเมตรนะครับ รุ่นที่ใหญ่สุดสำหรับ Apple Watch Series 1 ตอนนั้นนี่เทียบกันดูนะครับ โอ้โห นี่คือไซส์เดียวกันนะครับ สามารถใช้สายแซงได้ด้วยนะครับ โอ้โห แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จอนี่ Apple ก้าวหน้ามาไกลมากครับ และนี่ถึงแม้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ แต่ว่าโอ้โห จอนี่ก็หรูหรามากเลยนะครับสำหรับสมัยนั้นนี่ทันสมัยสุดๆไปเลย แต่ว่า 4 ปีผ่านมาครับ Apple ก็ได้พัฒนาขึ้นมาอีกนะครับทำให้จอนี่เต็มมากๆเลยครับ รวมๆมานะครับ Apple Watch Series 7 นี่ผมบอกเลยว่าก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบว่า ดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับการอัปเกรดขึ้นมาซีรีส์5ซีรีส์6ขึ้นมาซีรีส์7นี่ผมว่าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่ใช้ซีรีส์4ซีรีส์3ซีรีส์2ซีรีส์1และโดยเฉพาะซีรีส์0นะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันใครใช้อยู่นะครับ เก่ามากๆเลย 8 ปีและซีรีส์0นี่เก่าสุดๆไปเลยครับ อัปเกรดขึ้นมาซีรีส์7ได้แน่นอนครับ ถึงแม้คนจะล้อกันนะครับว่าซีรีส์7นี่ไม่ได้อัปเกรดอะไรมากมาย แต่ผมบอกเลยว่าแค่จอที่มัน up size ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นจุดขายของ Apple Watch Series 7 แล้วครับ เพราะว่าแค่จออย่างเดียวเนี่ยเต็มจอนี่ก็เป็นจุดขายที่ดีมากๆเลยนะครับ เห็นชัดแล้วก็สำหรับโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับที่ต้องการไซส์เทคที่ใหญ่นะครับก็สามารถเพิ่มไซส์ได้อีกนี่ผมแค่ไซส์เบอร์2นะครับมันมีถึง 6 ไซส์นะครับสามารถเพิ่มไซส์ให้ตัว letter เนี่ยใหญ่ขึ้นมา แล้วก็เห็นได้ชัดง่ายๆเลยครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มานะครับภายใน Apple Watch Series 7 นี่ก็ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ที่บางคนคิดนะว่าเป็นดีไซน์แบบว่าดีไซน์ boxy เหมือน iPhone นี่เหมือนที่เขาทำตอนแรก แต่ว่าผมก็บอกเลยว่าก็ยังดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 นี่คุ้มค่าสุดๆไปเลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Apple Watch Series 7 นี่เลยนะครับ หรือว่าProduct Apple ใดๆนะครับ ก็สามารถไปชมได้ที่ Apple Store ทั่วประเทศเลยครับ หรือว่าใครที่แบบว่าชอบแบบว่าการไปซื้อของแล้วก็จับจำหน่ายสินค้า Apple แบบว่า Authentic จริงๆนะครับ แบบว่าไปคุยกับพวก Apple Genius นะครับ ที่ช็อปของเขานี่ต้องไปที่ Apple Store ที่ไอคอนสยามหรือ Central World เท่านั้นครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากติดตามช่อง EarthParich ด้วยครับคราวหน้าจะเป็นการ Unbox หรือว่าการรีวิวรถรุ่นใดนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง EarthParich ครับ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ